570กับ 470
อ๋อ งวดนี้เพิ่นก็บอก
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เลขบอกเพิ่นบอกเลขสามตัว
ค่ะ
มีเลขเท่านี้ล่ะตัวสามตัวมีเท่านี้ล่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ได้มาจั่งใด
งวดที่ผ่านมาน่ะก็ผีบ้านเพิ่นก็มาบอกเอง มาบอกว่าอัน35อัน38เด้อเพิ่นว่า
งวดที่แล้ว
จ้ะ
มาบอกตรงๆเลยบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นว่า3883เด้อซื้อโลดระวังสิแล้วก็หันหน้าหนี
ป๊า 3883ว่าซั่นค่ะ
เทื่อนี้เพิ่นก็บอก
อืม
ว่า47โอนบอกว่า574
ก็มาบอกเป็นตัว
ก็มาบอกไปโต แล้วก็มื้อคืนนี่ก็ฝันอีก เลยมาบอก370
ค่ะ
จ้ะมีเท่านี้ล่ะเลข
ส่วนมากนี่ แอ๋วนี่จะได้ตัวเลขจากเจ้าที่
แม่น
มาตลอดบ่ค่ะ
มาตลอดได้เลขเจ้าที่มาตลอด เพิ่นว่าถ้างวดนี้ถ้าเพิ่นว่ามันถ้ามันเข้าสามตัวเพิ่นขออยู่ค่ะ
โอ้ ถ้ามันเข้าสามตัว
ค่ะ
เพิ่นขอ
ค่ะเพิ่นขออันบ้านอยู่ค่ะ
อ๋อ เพิ่นขอบ้านอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ อ๋อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง คือว่าปกติเนี่ย เพิ่นก็เคยเข้าฝันแล้วก็บอกมาตลอด
เคย ตลอด นี่งวดที่ถือ38นี่งวดที่เก้าค่ะ
ติดๆกันเลยบ่ เป็นงวดที่เก้า
จ้ะ
ป๊าด เจ้าก็คือบ่หาเอื้อย เอ็ดโชว์เบอร์ไปหาเอื้อยแหน่
ก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันบ่ได้เนาะมันก็ลืมบ่จักสิโทรไปหาไผก็บ่มีไผมาติดตามก็เลย
บ่เห็น เคยมาถ่ายแต่โดนๆ แต่ปีที่แล้วเด้เนาะ
แล้ว แม่น
เพราะว่าตอนนั้นเจ้าก็เคยเว้าเกี่ยวกับว่าเจ้าฝันเห็นผู้ใดหาก่อน ฝันเห็นอีพ่อบ่รึไผแต่ก่อนน่ะ
ฝันเห็นพ่อพ่อมาบอก
ค่ะ
อันนี้ฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกมีแต่เอาเงินมาให้ฝันยามใดเอาเงินมาให้ก็เท่านั้นล่ะ
อ๋อ ฝ
ซื้อเอาตัวนั้นล่ะ
ันยามใดนี่เอาเงินมาให้
แม่น
แล้วก็ให้ซื้อเอาตัวนั้น
แม่น
แล้วมันเข้าบ่บัดนี้
เข้า
เข้าพร้อม
เข้าทุกงวดพร้อม
แม่นบ่แอ๋ว เข้าซุงวดเลยบ่เดี๋ยวนี้
เงาเข้าทุกงวดเลย
มันจะแบบตรงๆบ่คะ รึแบบกลับนำ รึจั่งใด รึสองโตสามโตจั่งใด
อันสามตัวนี่ก็มาตัดเป็นสองตัวนำก็ได้จั่งซี้แหมมันส่วนมากมันจะลงเลขล่างของหนู
อ๋อ ส่วนมากเพิ่นให้นี่จะเข้าไปเลขล่าง
แม่น
ถ้าแม่นว่าเพิ่นให้สามโตนี่ เราก็ให้เราตัดเลนนำซี้บ่คะ
จ้ะ
อ๋อ
เราตัดเลนนำ
ส่วนมากเพิ่นจะให้สามโตรึสองโตคะ
ส่วนมากนั่นมันสิโดนๆจั่งถูกสามตัวเทื่อหนึ่งมันส่วนมากมันสิเข้าสองตัวมากกว่า
แต่ว่าให้น่ะให้สามตัวมาตลอดบ่
มา ให้สามตัวมาตลอด คันเพิ่นว่าอันตอนนั้นเนาะตอนเพิ่นช่วงเพิ่นให้คักๆกัน17น่ะแหม
ค่ะ ค่ะ
90น่ะแหม
ค่ะ
ก็ให้สองตัวมาตอนนั้นมานี่มาช่วงนี้ให้สามตัวก็เลยมาตัดเป็นสองตัวก็ถือมาซุงวดอยู่จ้ะ
งวด17น่ะเพิ่นให้เป็นบอกบ่หรือว่าเป็นจั่งใด
เป็นเงินให้เงินเลย
อ๋อ เพิ่นบอกว่าจั่งใดเอาเงินให้
ทิ่มเงินให้เลย
เอาไป 17บาทจั่งซี้บ่
สิ ไป17บาทเนี่ยเอ้า
อ๋อ
ทิ่มเงินให้เลย
ผู้ใดถิ่มให้แอว
ก็ที่เจ้าที่นี่แหละแต่เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
จ้ะเป็นผู้ชาย
ผีเจ้าที่บ่ค่ะ
แม่น
ป๊าด
เพิ่นมาบอกซุงวดซุงวดซุงวดเพิ่นมาบอกซุงวด
ปกติเราได้ซื้อหลายบ่หรือว่าบอกผู้ใดบ่
ลางเทื่อก็ เจ้าของนั่นก็ซื้อลอตเตอรี่แหน่ซื้อหวยใต้ดินแหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ อืม
ก็ผู้ใดถามก็บ่ได้ขี้ถี่บอกเขาเขาก็ซื้อเขาก็ถูกนำงวดนี้เขามาถามตั้งแต่บ่ทันได้ถึงงวด
อืม <laughs> โอ้ แสดงว่าเขารู้ว่าเจ้าถูกหลาย
<laughs>
เขาก็เลยฟ้าวมาถามพร้อม
แม่นค่ะย้านมันอั้น
ย้านมันอั้น
เขาสิไปซื้อไว้
อืม
ก็มีป้าคนหนึ่งอยู่ทางในบ้าน
จ้ะ
ก็ได้ลอตเตอรี่สองใบแล้วก็
ค่ะ
หวยใต้ดินเขาก็ซื้อไว้เรียบร้อยซื้อเบิดแล้วตามที่แอลซื้อเขาซื้อเบิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เจ้าซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วรอแต่มื้อ
เพราะว่างวดนี้นี่
เพราะว่าอันมันสิเป็นอยู่สองอย่าง
เป็นแนวใด
มันสิมาเพิ่มอยู่ประมาณมื้อสุดท้าย
หมายความว่า
สมมุติ
คือฝัน
มื้อออกเลขนี่
ช่วงแรก แล้วก็สิมี
มื้อเลขสิออก
มื้อก่อนเลขสิออกบ่รึมื้อออก
มื้อออกเลยค่ะ
มื้อออกก็ยังสิได้รู้ลุ้นอีกบ่
แม่น
ต้องมีเทื่อมันเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจั่งซี้บ่
แม่น
โอ้ แสดงว่าคันเราลงคลิปไปมื้อนี้
แม่น
มื้อนี้คันเพิ่นบอกไปนี่ เราก็ต้องรอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่ง
อ่ะ แม่น
ว่าเพิ่นสิย้ำเป็นตัวใด
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้นั่นเพิ่นปล่อยก่อนเพิ่นว่ากูปล่อยก่อนเพิ่นว่าให้ไปซื้อไว้ก่อน
โอ
อย่ามัน้หาซื้อยาก
แสดงว่าเจ้าที่นี่รู้ว่าเราให้ไปก่อน ถ้าเกิดว่าเราซื้อบ่ได้เพิ่นอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นตัวใหม่บ่รึจั่งใด
แบบว่าคันสมมุติ
หรือว่าเลขมันล็อกมันอั้นจั่งซี้บ่
คันสมมุติว่าเราไปหาซื้อบ่ได้จั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นก็สิบอกว่าเปลี่ยนตัวใหม่เด้อจั่งซี้
เคยมีอยู่บ่คะแบบนี้เพิ่นบอกให้เปลี่ยนนี่เคยมีบ่
มีค่ะ
เคยมีแบบว่าเออตัวนี้เด้อมาเข้าฝันนี่เอาตัวนี้
จ้ะ
บัดหลังหลังมาโลดมาเปลี่ยนจั่งซี้แหม
แต่ว่าหนูก็ ว่าสิย้ายเพิ่นว่าสิเฮ็ดหม้องเรือนเพิ่นใหม่อยู่ฝันว่า
อ๋อ
เรือนเพิ่นรก
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้เลขสามตัวเรือนเพิ่นรกเพิ่นว่า แล้วหนูก็บ่ได้ตัดเด้อเพิ่นก็อยู่ในหั้น
ค่ะ หมายความว่าเรือนเพิ่นนี่รก
แม่น
ในอันมาเข้าฝันงวดนี้บ่
ค่ะ
ว่าเรือนรก
มันเรือนรกว่าสูนี่บ่จักทางออกเนาะเอาแต่เงินว่าจั่งซั้น
อื เพิ่นเว้าให้เรา
ว่าให้เราบัดนี้เทื่อนี้กูบอกสูสูทำความสะอาดเด้อว่าซั้น
คล้ายๆกับว่าแต่ก่อนนะคะ พี่น้องก็คือว่าแอ๋วนี่น้องแอ๋วเนี่ยเพิ่นจะอยู่กับแม่ผันเนาะยายผันเนาะ
จ้ะ
บัดนี้แม่เพิ่นก็เสียเทิงพ่อเทิงแม่นี่ก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
บัดนี้แอ๋วก็เลยอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เนาะ
อยู่คนเดียว
บัดนี้แล้วเราไปเฮ็ดอิหยังซูนเพิ่นอยู่บ่เจ้าที่
บ่ได้เฮ็ดซุ
หรือว่าเราบ่ได้เบิ่งดูแลเพิ่นบ่ตาพัดไอ้แม่
แต่พัดลงนานี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังกับเพิ่นแต่เก่าสิ
เพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
มาเข้าฝัน
ว่าเรือนรก
เรือนรก
อยู่หม้องใด
นั่นแหม
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
อยู่ตรงกับเสาไฟเลยนั่นมีดอก
โอ้อันที่มีดอกไม้น่ะบ่
แม่น
โอ
ต้นไม้ห้ญ้าน่ะ
เฮ็ดจั่งใดน้อเจ้าที่เพิ่นก็ยากไร่ยากนาเห็นบ่เพิ่นยังกางอันลานอัน
<laughs>
ไว้ถ้าเขาอยู่แม่นบ่
จ้ะ
กางลานไว้นะคะ โอ้เพิ่นเลยเข้าฝันบอกว่าเรือนรก
เรือนรกว่าซั้น
เพิ่นอยากได้หยังคือว่าอยากได้
เพิ่นอยากได้หอเล็กๆเพิ่นว่าอยากได้หอเล็กๆเพิ่นว่ามาตั้งใส่เพิ่นว่า
เพิ่นบอกเลยบ่คะในฝันน่ะ
ค่ะเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจั่งใดแหน่คะ
เพิ่นว่าอั่นเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้เรือนให้มันสะอาดแล้วก็เอากูไปตั้งไว้หม้องเก่านั่นเด้อว่าซั้น
แต่ก่อนเคยตั้งให้เพิ่นบ่ค่ะเป็นแบบสังกะสีเก่าบ่รึจั่งใดสมัยก่อนนี่รึจั่งใด
บ่หนูสิอั่นมีแต่จานแล้วก็
เป็นร้านบ่
เป็นร้านจานเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันนั้นหนูผัดเจ็บออกแล้วหนูเจ็บออกเก็บออกมาเรียบร้อยแล้วหนูก็เอาเข้ามาไว้ในเรือนแล้ว
ค่ะ ก็เป็นขันหมากกอกยาอิหยังไอ้เป็นน้ำเป็นในเป็นพาข้าวพาหยังให้เพิ่นน่ะบ่
ตอนนี้ ยังจ้ะเออแม่นเอาเข้ามาไว้เรือนแล้ว
แบบ อาจจะแบบว่าแอ๋วนี่กำลังเฮ็ดเรือนใหม่เนาะเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดเรือนใหม่ตั้งแต่ยายเสียนะคะตอนที่แอดมาตอนนั้นคือแอ๋วยังบ่ทันได้เฮ็ดเรือนตอนนี้เพิ่นได้เรือนใหม่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะคะก็
อันนี้ก็ได้เงินจากเพิ่นบอกเลข
พร้อม
พร้อม
เจ้าถูกเลขพร้อมบ่แอ๋ว
จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเรือนหลังนี้น่ะนะ
จ้ะถูกสามตัวมาสามงวดแล้วค่ะ
ป๊า ด สามตัวสามงวดติด
จ้ะสามตัวสามงวดติด
ป๊า ด
บอก
งวดใดแน่นี่
อันงวดตอนงวด09นั่นก็ถูก
อืม
แล้วก็มา17ก็ถูกถูกทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มา73นั่นก็ถูก
สามงวดที่ติดเลย
แม่น
แต่ว่าอันสามงวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวหมดแม่นบ่
จ้ะ
งวดเทิงสามตัวหมดแล้วก็ถูกทั้งล่างทั้งบนพร้อมบ่
จ้ะ จ้ะ งวดบางอย่างนี่ก็ถือทั้งล่างทั้งบน
ได้มาจั่งใด
อันฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้ 221 บาท 221 บาท ก็เลยเอาเงินมาให้อีก 32 38 บาท เพิ่นเอาเงินมาให้
ที่เพิ่นฮ้องเอาเงินมาให้นี่นะ
จ้ะ เอาอันนี้ให้ต่างหาก มึงไปตีเอาเด้อ ลาวว่า
โอ้
อันนี้ให้อีกต่างหาก มึงไปตีเอาเป็นเลขสองตัว ลาวว่า
โอ้ เทื่อแรกให้221 บาท
จ้ะ
มึงเอาไปบ่
จ้ะ
แล้วก็บัดนี้มาให้อีก 38
แม่น
ให้ไปตีเอาจะได้มันชัดเท่าใดนี่
ก็เลยตีเอา มึงไปตีเอาโลดเด้อ แล้วแต่มึงสิไปซื้อจั่งใดมึงก็ซื้อโลด
อ๋อ หมายความว่าคำว่าตีนี่คือให้ตัวนี้ไปแล้ว
จ้ะ เพิ่นบ่เว้าอีสานอีหยังเด้อ มีแต่มึงอย่างเดียว
อ๋อ
มึงกูอย่างเดียวเพิ่นบอก
เพิ่นว่าจั่งใดก่อ เพิ่นเว้าดังบ่คะ
ดังค่ะ
เพิ่นฮ้องแบบใด
เพิ่นสิหันหลังบอกเลย
ค่ะ
มาทุกเทื่อหันหลังบอก นั่นเอาเงิน เอาไป ลาวว่า 221 บาท มึงเอาไป เอานับเอา
บ่
ฮอดบ่ ครบบ่ ลาวว่า
บ่ได้ว่ามาแนมหน้ากันคัก
เออ บ่ได้แนมเลย
ค่ะ
ก็เลยว่าครบว่าซั่นอันนี้ตัวเลขสองตัวเด้อ
ค่ะ
ลาวว่า
เว้าห้าวๆ บ่
เว้าห้าว เลขสองตัว
ค่ะ
เอาไป
โอ้โห
38 บาท แล้วแต่มึงสิซื้อเอา
เอาไป
แล้วก็บอก
221 นี่เนาะ 221 เนาะ
จ้ะ
แล้วก็เอาไป 38 บาทจั่งซี้บ่
แม่น
เว้าหวนๆ แบบนี้บ่คะ
เว้าหวนๆ จั่งซี้ เพิ่นบ่ได้เว้าค่อยเว้าหยังเด้ แต่ว่าทุกวันศีลแอล วันศีลใหญ่แอลสินั่งธรรมะสู่เว้ากับลาว
ซื่อเพิ่นได้บ่
ซื่อเขาได้ ซื่อได้
อีหลีบ่แอล
จ้ะ
หน่อยขนลุก
ซื่อได้แต่ยามวันศีลใหญ่
เฉพาะศีลใหญ่
เฉพาะศีลใหญ่
เจ้าซื่อยามใด ยามมื้อแลง
ยามมื้อแลง
ประมาณจักโมง จักทุ่ม จักยาม
ประมาณ 3 ทุ่ม
หลัง 3 ทุ่มไปบ่
จ้ะ เด็กน้อยมันเข้านอนเบิดแล้ว สงัดแล้ว
คือต้องเงียบ
ต้องเงียบ คันสิขอเลขเพิ่นก็ขอได้ค่ะ แต่ว่าต้องขอ 3 ทุ่ม
หมายความว่าคันเฮาสิเฮ็ดพิธีขอเลข
จ้ะ
เฮาต้อง
คันเฮาสิเฮ็ดพิธีขอเลข เพิ่นก็บอกว่า ขอกับกูได้แค่ 3 ทุ่มเท่านั้นเด้อ
เพิ่นบอกไว้เลยบ่
บอก
เพิ่นเคยมาบอกเจ้าบ่ คันว่าสิขอเลขกับกูนี่ต้องขอ 3 ทุ่มเท่านั้น
ขอ 3 ทุ่มเท่านั้น
แล้วแอลเคยขอบ่คะ 3 ทุ่ม
ขอค่ะ
ทุกครั้งที่ได้มานี่ขอบ่คะ
ขอสองเทื่อ
หรือว่าเพิ่นให้มาเอง หรือว่า
ให้มาเอง ขอเพิ่นสองเทื่อ
แต่เพิ่นให้สาม
ให้สามโต ถืกสามโตตลอด ขอสองเทื่อก็ถืกสามโตตลอด คันขอ
มันมีวิธีขอจั่งใดคะ เฮ็ดตามพิธีกรรมของเจ้า เพิ่นคือให้เจ้า เพิ่นคืออันเอ็นดูเจ้าแท้ เพิ่นคือแบบเมตตาเฮานั่นแหม
เฮาก็แต่งขันดอกไม้ น้ำแดง
ค่ะ
ก็มีเหล้า น้ำแดง เหล้าขวดน้อย น้ำแดง แล้วก็มีพวงมาลัย ต้องไปซื้อมา ซื้อแต่ตอนเช้านี่ ไปซื้อซะก่อน แล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาขอนำเพิ่น
คือว่าแอ๋วนี่จะฮู้ว่าต้องเตรียมหยังแน่
จ้ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยก็คือพวงมาลัยหนึ่งพวง
จ้ะ
เหล้าขาวหนึ่งขวดเล็กบ่
แม่น
ขวดเล็กก็ได้ ขวดใหญ่ก็ได้
ขวดเล็กค่ะ
อ๋อ เหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวด
หนึ่งขวด
มีน้ำด้วยใช่ไหม
มีน้ำแดง
มีน้ำแดงหนึ่งขวด แล้วก็อาหารมีบ่
อาหารก็มีแต่ผลไม้นะคะ
อ๋อ อาหารเป็นผลไม้ อ๋อ เอา ก็คือส้ม
จ้ะ
เนาะ
เพิ่นมักกินบักส้ม
เพิ่นบ่ได้ว่าเอาอันอาหารอย่างอื่นของคาว
บ่จ้ะ เพิ่นมักกินบัก
เป็นขนมกับผลไม้สิบ่
จ้ะ
อ๋อ
ได้ จังซั่นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นบ่มักกินของสดของหยังอิหยัง
เพิ่นบ่ว่าเอาก้อยเอาลาบอีหยังบ่
บ่ บ่มี บ่มี
น้ำกับผลไม้เนาะ
น้ำกับผลไม้
บัดนี้ก่อนหน้านี้ ก่อนที่อันแม่ผันสิเสียนี่
ค่ะ
ลาวเคยมาหาแม่ผันบ่ คือเจ้านี่มันแบบว่าคล้ายๆกับเจ้าสื่อ แม่ผันเคยเล่าให้เจ้าฟังบ่
เพิ่นมาหาแม่เทื่อนึง แม่เพิ่นบอกว่า มีเด้อ ลาวว่า
บ่
มี เพิ่นบอกหนูส่ำนี้ว่า
แม่นั่น
ว่ามีเด้อ ว่าซั่น
อันนี้คือจะเป็นแม่ของน้องแอ๋วนะคะ ซึ่งเพิ่นก็เสียไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็คล้ายๆจะมีเซนส์เนาะ
จ้ะ
แม่ผันนี่ก็จะมีเซนส์คือกัน
จ้ะ
แสดงว่าถ่ายทอดมาฮอดแอ๋วเด้อนี่ คือเพิ่นสิสื่อฮอดเจ้า คือเพิ่นบ่ไปไส เพิ่นอยู่นี่
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นอยู่นี่
เขาเอิ้นว่าผีเฮือนเนาะ
ผี
ผีเจ้าที่ ผีเจ้าที่เนาะ
จ้ะ
ผีเจ้าที่นะคะท่านผู้ชม ซึ่งสมัยเก่าเนี่ยหม่องนี่มันก็เป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใด เขาเอิ้นว่าจั่งใด
เนาะ ตะกี้ แต่สมัยเก่านี่มันเป็นบ้าน เป็นป่า เป็นบ้านร้าง อันร้าง
เป็นบ้านร้าง
บ้านร้าง มีน้ำ ตะกี้ สมัยตะกี้ แต่คนเฒ่า คนแก่แม่นบ่คะ ค่ะ มันสิมีแบบว่า มีสระ มีน้ำ มีหยังอยู่ในนี่ เห็นเบิด แต่ว่าหนูสิ
มันเป็นเมืองเก่าแม่นบ่
ค่ะ
ได้ยินว่าอยู่แถวนี้นะค่อนข้างจะเฮี้ยน แม่นบ่ แถวๆบ้านเฮานี่
เฮี้ยนที่สุดค่ะ
ถ้าแม่นว่า คล้ายๆกับว่าถ้าแม่นว่าเจอผีดีก็คือดี
ที่จริงนี่แม่
ผีเฮี้ยนก็เฮี้ยน
แม่หนูถืกผีเด้
ฮะ
ถืกผี
เพิ่นเข้าผีฟ้าอยู่บ่
บ่ค่ะ
อ๋อ ถืกผีจั่งใดคะ
มันมีคุ้มทางพุ้นก็เฮี้ยนคือกัน ทางพี้ก็เฮี้ยนคือกัน
ฝั่งมุมนั่นบ่
แม่นค่ะ เฮี้ยนมากที่สุด
มันเป็นแนวใด
มันเป็นแบบว่า คนป่วยดูดกินเลือด
เอา
ดูดกินเลือดคนป่วย
คนป่วยดูดกินเลือดคนป่วย หมายความว่าผีดูดกินเลือดคนป่วย
แม่นค่ะ
หมายความว่าผีบ่ดีแล้วคันว่าจั่งซั้น มากินคนเนาะ
จ้ะ แต่ว่าต้นเพิ่นนี่ เพิ่นผีเจ้าที่อยู่นี่ เพิ่นรักษา เพิ่นบ่เฮ็ดหยังให้ เพิ่นว่า มีแต่กูสิหามาให้มึงอะ เครียดปานใดกูก็หามาให้มึง ลาวว่า
แอ๋วนี่ฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อแล้วค่ะ
แอลนี่บ่
แม่น
จ้ะ ฝัน
ที่ว่าฝันได้คุยกับเพิ่นจะๆ นี่
ส่วนมากสิฝันวันศีล ส่วนมากนี่สิฝันวันศีล ศีลน้อยศีลใหญ่นี่เพิ่นสิฝันเห็นเพิ่นตลอด แล้วบัดยามคันใกล้มื้อมันจั่งซี้ คือเพิ่นฮู้จักนี่เด้
ค่ะ
เพิ่นสิมาเข้าความฝัน
ค่ะ
เว้ากับหนู
นั่งคุยกันเลยบ่
ลาวก็หันหลังไปทางพุ้นล่ะ
แต่หันหลังคือเก่า
หันหลังแล้วหนูก็หันหน้าไปหาลาวจั่งซี้ ลาวก็บ่หันหน้ากลับคืนมาจักเทื่อ ก็บอกว่า ปู่ หันขึ้นมา คืนมาแน่หน้า หน้าน่ะ อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าก็บ่หันให้เบิ่งจักเทื่อว่าติค่ะ
บ่หันให้เบิ่งจักเทื่อ
ค่ะ
มีแต่หันหน้าหนี
ค่ะ
ว้าย เบิ่ง เบิ่งจั่งใดก็เบิ่งโลดนะ เบิ่งกู ลาวว่า
เพิ่นก็เลยฮ้ายเฮาซ้ำ
ฮ้ายเฮาซ้ำ ก็เลยบ่เว้าบ่ปาก ก็เลยบ่เว้าเลย บัดนี้ก็เลยว่า ถ้าสมมุติว่าถ้ามีเงินแล้วนั่น เอาปู่จั่งซี้ซะ ปู่อย่าเฮ็ดอันเป็นเฮือนซะ หนูว่าสิเฮ็ดเป็นอ่างน้ำ เอาพญานาคมาอยู่
บอกเพิ่นเนาะ มันจั่งสำบาย มันจั่งเย็นเนาะ
มันจั่งเย็น ก็เลยบอกเพิ่น หนูสิเฮ็ดอ่างน้ำใส่หน้าบ้าน ถ้ามีเงินหนูสิเฮ็ดอ่างน้ำใส่หน้าบ้าน แล้วหนูจะเอาพญานาคมาซะ
ค่ะ
แล้วหนูก็สิเอาบูชาพระองค์หนึ่งมาตั้งไว้นำเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือบอกเพิ่นไว้แล้ว
บอกเพิ่นไว้แล้ว
มันจั่งซุ่มจั่งเย็นเนาะ
มันจั่งซุ่มจั่งเย็น
ค่ะ เฮาก็สิได้มีโชคมีลาภ เพราะว่า
แม่น
แอลนี่ยังเฮ็ดเฮือนบ่แล้วพี่น้อง เพิ่นถืกเลขสามโต แต่เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนนี่บ่แม่นว่าอันนั้นได้ หลังใหญ่เติบพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฉาบเนาะแอลเนาะ
จ้ะ
ก็ลงทุนไปหลายบาทอยู่นะคะ บัดนี้ก็ทั้งเงินถืกเลข ทั้งเงินอันเจ้าที่มาบอก
แม่น
กะหลาย หลายปานใด โทษเด้อ ขออนุญาตถาม เจ้าถืกเลขหลายปานใด
งวดถืกสามตัวนั่นได้ 70,000 กว่า
ป๊าด
ก็มาถืกอีกเทื่อที่สองก็มาถืกได้ 80,000 กว่า มาถืกเทื่อที่สามได้ 230,000
ฮะ เป็น 200,000 กว่าพุ้นบ่แอล
จ้ะ
ป๊าด ถืกหลายอยู่เนาะ
ค่ะ
สามงวดติดๆ นั่น เดี๋ยว 200,000 โอ้ หลายแสนอยู่นี่
ก็เลยเฮ็ด ก็เลยเฮ็ด แต่บัดนี้ จากที่เทื่อนี้ ตอนนี้ก็น่าทำไร่ทำนาเนาะ ค่ะ ถ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนี่ก็คือว่าสิเฮ็ดบุญหายายเลย
โอ้ แล้วจั่งทยอยเฮ็ดเฮือนแม่นบ่ เฮ็ดบุญแล้ว แล้วเจ้าจั่งสิเฮ็ดเฮือนต่อ
จั่งสิเฮ็ดเฮือนต่อ
คล้ายๆ กับว่าเจ้าก็อาจจะถ่านำปู่พร้อมก็เป็นได้ผีเจ้าที่เฮาก็เป็นได้
จ้ะ จ้ะ
เทื่อเพิ่นให้โชคอีกนี่เฮือนอาจจะแล้วเลยเนาะ
ค่ะ สิแล้วเลย
ค่ะ อ่ะ บัดนี้เว้ามาดนแล้วลืมเขียนเลขให้ FC แอลเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่เด้ นี่ เดี๋ยวไปเอาสมุดก่อน ลืมพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ลืมสมุดอยู่ในรถ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮือนมันบักงามเนาะ เฮือนงามอีหลี มันยังบ่แล้ว แต่ว่าหักงาม ทรงก็สวย อ่ะ ตัวเลขค่ะ
ตัวเลขก็
เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ FC ก่อนนะคะ เมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังเนาะ แต่ว่าต้นคลิปก็ได้เว้าไปแล้วเนาะ เมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
เว้าสู่ฟังแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวใดแอล
574 จ้ะ
574 มีจักโตแน่เมื่อกี้บอก
574 แล้วก็ 370 จ้ะ
มีเท่านี้แม่นบ่
จ้ะ
574 กับอีหยังเกาะ
370 จ้ะ
370 บ่
จ้ะ ตัวสำรองนี่เด้อจ้ะ ตัวสำรองนี่ 570 คือกันจ้ะ
570
จ้ะ
อันนี้คือตัวกันของเฮาคิดว่าบ่
จ้ะ
ก็สิประมาณนี้เนาะ
ตัวหนักที่สุดคือ
574
จ้ะ
โอ้ ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแอดเขียนตัวเลขให้ชัดๆ ก่อนนะคะ บัดนี้ก็คือ อันย้ำความฝันให้ FC ฟังใหม่เนี่ยค่ะแอล เพิ่นว่าจังใดเกาะ
ก็ฝันว่าเจ้าที่มาบอกนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
มาบอกเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
หวยนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่า 574 จ้ะ แล้วก็ 370จ้ะ
อันนี้ก็เจ้าที่มาบอกคือกันบ่ 370 ผู้เดียวกันบ่นี่
แม่น แม่นค่ะ ผู้เดียวกัน
เพิ่นคือสิบอกหลายตัวแท้
เพิ่นให้รองไว้จ้ะ
เอา โอ้ มันมีตัวกันพร้อมแม่นบ่นี่
จ้ะ เพิ่นสิกันให้เลย
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นให้มันก็จะมี บ่ได้รางวัลใดก็สิรางวัลหนึ่งอยู่ในนี่บ่ ฮู้จั่งใด
เพิ่นบอกว่า ถ้าได้นี่ ในเลขหกสามตัวนี่ที่เขียนอยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเพิ่นบอกว่าต้องได้รางวัล
อ๋อ หมายความว่าเลขสามหางอยู่นี่นี่ต้องมีรางวัลบ่
ค่ะ
โอ้ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขให้ดูนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะ คุยกันมาตั้งโดนนะคะ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะบ่ได้ยินนะคะ ว่าตัวเลขคือตัวใด เพราะว่าเฮาบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูท้ายคลิปนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่อยากจะฟังคลิปยาวนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูตัวเลขได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดถามนะคะ เพื่อเป็นอยากฟังเกี่ยวกับเนื้อเรื่องว่าเป็นที่มาที่ไปยังไงนะคะ ในเรื่องเล่าของน้องแอ๋วนะคะ คนมีเซนส์นะคะ ซึ่งถูกสามตัวตรงนะคะ ทั้งบนและล่าง สามงวดติดเนาะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงพี่น้อง เพราะว่าไปเจอกันอยู่ไอ้งานศพของแม่เจ๊ตังนะคะ ก็คุยอยู่ เพราะว่าแอ๋วนี่เพิ่นก็เป็นน้องเนาะ น้องสาวนี่ล่ะ แอดก็เลยมาหาเพิ่นเพื่อว่าจะฝากตัวเลขให้กับ FC นะคะ เทื่อพี่น้องโชคดี ถือว่าติดตามงวดแรกนะคะ ในปีนี้เนาะ
ค่ะ
สองตัวนี่ให้เน้นตัวไหนแอ๋ว
สองตัวนี้ ให้เน้น 47 ค่ะ
เอาตัวเดียวก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเราจะมารอดูโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาเป็น 47 นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขียนเลขให้ก่อนพี่น้อง เวลาท่านผู้ชมแคปหน้าจอมันจะได้ชัดๆ นะคะ 47 ภูมิดีก็มีโชคเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เขาเอิ้นว่าภูมิดีก็มีโชค อ่ะ แอลดูตัวเลขให้หน่อยค่ะ ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะ ถูกต้องนะคะ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ สำหรับตัวเลขอันนี้จะเป็นแนวทางนะคะ ของน้องแอลนะคะ คนมีเซนส์นะคะ อันนี้คือเป็นความฝัน ฝันต่องวดนะคะ แล้วก็ได้ตัวเลขมาจะมีอยู่สามหางนะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2567 นะคะ แอลคนมีเซนส์นะคะ แต่ละงวดก็จะได้มาจากความฝันภูมิเจ้าที่นะคะ งวดนี้ได้มาแล้ว 574 574 370 แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวรอง 570 แม่นบ่
ค่ะ
570 ส่วนสองตัวนะคะ แอลจะเน้นไปที่ 47 นะคะ ซึ่งตัวข้างบนนี่จะเป็น 574 จะเป็นตัวเน้นบ่
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยววงให้นิดนึง นี่พี่น้อง อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวเน้น 574 แล้วก็ความหมายก็คืออย่าลืมไปกลับ 47 ด้วยแม่นบ่ อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวเน้นพี่น้อง
เดี๋ยวหนูจะขอสวดให้ก่อนนะ
ฮะ
ขอสวดให้ก่อนนะ
เอาสวดค่ะ
อยู่ อยู่ อยู่
โอ้ย ขนลุกพี่น้อง ป๊าด ไปถ่ายคลิปอยู่ไสก็บ่เห็นแบบนี้ ขนลุก
ให้อยู่ อยู่ อยู่แน่นอน แน่นอน
ว่าจังไดเกาะ
อยู่เด้อ อยู่ อีหล่าเอ้ย อยู่ มันอยู่เด้ออีหล่า มันอยู่เด้อนี่ วงไว้ถูกแล้วอีหล่าเอ้ย ไปเอาโลด
สาธุ บ่แม่นปู่บ่นี่
อยู่แล้วนะ
ค่ะ
อยู่แล้วเด้อ นี่อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วนี่
สาธุ สาธุ สาธุเด้อพี่น้อง
นี่นะ
ค่ะ โอ้ย สงสัยปู่มาพี่น้อง